เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ เกาะกระดาน เราพักกันที่เกาะกระดานรีสอร์ทนะครับ เพราะว่าผมดูจากไอ้ YouTube แล้วไม่ค่อยมีใครมารีวิว ผมก็เลย สนใจจะมารีวิวที่นี่นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเป็นยังไง แต่เดี๋ยวผมจะเดินดูอีกทีนะครับ ตามสไตล์ผมนะครับ เช็คว่ารีสอร์ทแต่ละรีสอร์ทเป็นยังไง นี่เราพักกันโซนนี้นะครับ
กระดานบีชรีสอร์ท
กระดานบีชรีสอร์ทครับ ลอยบอกว่าโอเคครับ นี่ที่นี่สวยมากมากครับ เออ ไปนะครับเรือที่มาส่งเรา มาถึงก็ เช็คอินก่อนนะครับ นี่นะครับเราพัก โซนทางด้านเรียกอะไร ด้านขวานะครับเป็นอีกอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวผมจะพา สำรวจอีกทีนะครับพรุ่งนี้ สวัสดีครับ เช้านี้ที่เกาะกระดานนะครับ
สดชื่นนะ
ชื่นอากาศดีครับแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกนิดหน่อย
มีแดดดู
เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะครับ วันนี้ก็คงไม่ได้ทำอะไรครับเดินสำรวจเกาะเล่นแล้วก็ถ่ายรูปครับ ไปดูกันนะครับว่าอาหารเช้าของที่นี่เป็นเยี่ยงไรบ้าง โอเคครับ ดูอาหารเช้าที่นี่กันนะครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วครับหมดแล้วครับอุ้ย ไม่เหลือแล้ว
ข้าวต้มครับ แฮมไส้กรอก
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัดข้าวผัดนั่น
ข้าวผัดครับ
ไข่ดาวผลไม้ครับ
มาช้านะครับ
ขนมปัง ก็ กาแฟโอวัลตินนะครับ ขนมปัง โอเคครับเดี๋ยวผมทานข้าวกันก่อนนะครับครับเรามารีวิวห้องกันดีกว่า
อ่า เมื่อวานเรามาถึงก็คือ จากเกาะรอกมาน็อกค่ะ ไม่ไหว วันนี้เดี๋ยวมารีวิวให้
หน้าห้องเป็นระเบียงกว้างเลยครับ
ก็คือเรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ไหวไง ก็เลยมารีวิวให้วันนี้อ่ะ ห้องอาจจะแบบว่า ไอ้นี่นิดนึงนะ ก็มีให้หมด มีแอร์ตู้เย็น แต่ว่าอ๋อ ไม่มีทีวีนะ เพราะบนที่นี่มันเหมือนไม่มีคลื่นทีวีอ่ะ เออ ก็โอเคนะ ไฟ โซนโซนที่เราพักโซนเนี้ย ก็คือไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ อ่ะ คุณเอมมี่พาเข้าไปดูห้องน้ำหน่อย
นี่ครับ ปกติสุขภัณฑ์นะครับ อาบน้ำอุ่นนะครับ มีครบ
เออ ก็ ห้องก็โอเคนะ แล้วก็ไฟก็
ห้องดีอยู่ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย แล้วก็อันนี้คือวิวหน้าห้องเรา
เป็นจุดแข็งของที่นี่นะครับ
แล้วเมื่อเช้าอ่ะ
ไฟ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
พระอาทิตย์ขึ้นตรงหน้าห้องเราเลยเนาะเพื่อนเนาะ
ใช่ครับ พระอาทิตย์ขึ้นข้างหน้า แต่เมื่อเช้ามีเมฆบังนะครับ
อ่า ก็คือราคาห้องอะนะ เราใช้เที่ยวด้วยกันใช่ไหม ก็คือราคาปกติของเขาอะมันคืนละ สามพันห้าร้อย ในช่วง high season นะ ก็คือตอนเนี้ยพอใช้เราเที่ยวด้วยกันปุ๊บก็คือลดเหลือคืนละ สองพันหนึ่งร้อย รวมอาหารเช้านะคะ อาหารเย็นก็คือใช้ voucher ที่ได้มาหกร้อยอ่ะลดได้แล้วก็เรือก็ใช้ลดได้อีก เนาะเรามาสองหลังเท่ากับเราได้วันละพันสองอ่ะ
ใช่ครับ คุ้มอยู่ครับ
อ่าค่ะ แล้วอันนั้นก็คือเป็นห้องของพี่สาว
นี่ครับ
อยู่ติดกัน
มันจะมีสองห้องที่เราอยู่กับห้องพี่สาวครับ นี่จะมีระเบียงข้างหน้าอย่างนี้ครับ
ใช่ มีระเบียง มีระเบียงใหญ่
แต่ห้องริมสุดนี่รับแดดเต็มๆเลยครับตอนเช้า ของผมยังร่มๆนิดนึง
อ่า แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปรีวิวแต่ละรีสอร์ทเนาะ
ใช่ครับ
จะเดินไปถึงนู่นเลยมะลิรีสอร์ทนู่นเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปอุทยานด้วย
ไปเดินมะลิแล้วก็ อุทยานวันนี้ไปให้ครบเลยครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ ลุยเต็มที่ครับได้เวลาเดินเล่นแล้วนะครับ ที่พักเราอยู่ตรงนี้นะครับ เดินไปนิดเดียวก็จะถึงนะครับ อุทยานแห่งชาติเกาะกระดานนะครับ ไปดูความสวยงามกันครับผม นี่นะครับ ความใสของน้ำที่ใกล้อุทยาน ใกล้ถึงแล้วครับ อยู่ข้างหน้า เดินกันต่อครับถึงแล้วนะครับ เขตอุทยานก่อสร้างกันอยู่นะครับ ช่วงนี้ อ๋อชื่ออุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมหน่วยที่สามเกาะกระดาน
อ๋อได้อยู่ตรงนี้ว่าอยู่เดือน
นี่ครับต้นไม้ที่ต้องมา ถ่ายรูปกันนะครับ แต่อันนู้นอันนู้นมากกว่าที่เห็นเขาถ่ายรูปกันเนอะ ยื่นไปในน้ำนะครับอันนู้น คลื่นคลื่นใหญ่นะครับ คลื่นไม่นิ่งเท่าไหร่
ของห้องพักวะเนี่ย เหมือนจะบ้านพัก
เดี๋ยวเดินเลาะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับต้นนี้
ตรงนั้นมีชิงช้าด้วยอะไปถ่ายตรงนั้นดีกว่า
ก่อสร้างกัน จะทำเป็นบ้านพักแน่เลยครับ
เลี้ยงต้นนี้สวยนะ
เออต้นนี้แหละที่เขาชอบ ลงกันเนี่ย ต้นนู้นด้วยเอ้ยต้นนู้นเหมือนสวย
แต่หนูนั่งตรงนั้น
เหมือน น้ำมันขึ้นเยอะกว่าเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนผมเคยมากันแล้วครั้ง นี่นะครับมุมสุดฮิต ต้องเปียกนิดหน่อยนะครับน้ำใสแจ๋ว เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นสักหน่อยนะครับ
โอ้โห น้ำสุด
โอ้โห
ๆว้าว
เล่นน้ำแป๊บ
คุณเอมมี่ว่าไง เล่นน้ำแป๊บเหรอ
ยากครับ
โอ้ อุทยานหาดเจ้าไหมเกาะกระดาน อู้ดูน้ำดูสีน้ำ ใสเนาะ
ใสมาก
คนน้อยด้วยค่ะ ไม่แออัดบรรยากาศดีมากเลย
ได้เวลาข้าวเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกินข้าวเย็นรีสอร์ทอื่นบ้างนะครับ ผมก็จะไล่ดูว่ามีรีสอร์ทอะไรบ้างเลยนะครับ ทีเดียวไปเลย เริ่มจากของเราอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ผมอยู่จากฝั่งนู้น อันนี้อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งของเกาะกระดานรีสอร์ทนะครับ นี่นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นห้องแบบประมาณนี้นะครับ
ห้องพัดลม
ห้องพัดลมเหรอ
ใช่ มีแอร์ป่ะ เป็นพัดลมกับแอร์อะ
ก็ยาวไปนู่นอยู่นะครับ
แต่ไฟไม่น่าจะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
เดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ อ้าว เราเจอหมาเกาะแล้วครับ โอ้โห ไม่ค่อยได้เจอเลย หมาเกาะที่นี่
พวก
ทักแล้วไม่ค่อย
พวกคนไทย
เออ กลัวคนไทยครับ ชอบฝรั่ง นี่นะครับ เจออีกอันหนึ่งแล้วอยู่ติดกันเลยนะครับ กับของเรานะครับ
กระดานรีสอร์ท
นี่ครับ ชื่อ เซเว่นซีนะครับ เซเว่นซีรีสอร์ท โอ้ย ลูกค้าเยอะนะครับ นั่งกันเต็มเลย อ๋อ แต่ที่พักเขาไม่ได้อยู่หน้าหาดนะครับ เขาอยู่เลยเข้าไปข้างใน โอ้โห ฝรั่ง ฝรั่งล้วนครับ มาเที่ยวกันเยอะครับ ฝรั่งชอบ ครับ ดูกันต่อไปครับ อ๋อ เขามีโซนตรงนี้นะครับ ของเซเว่นซีเป็นเหมือน beachfront นะครับ โอ้ สวยอยู่ครับนี่ กล้องเห็นกันไหมอะ ไม่มั่นใจ
ตกเย็นฝนก็มาอีกแล้วนะคะ ฝนมาดำมืดแล้วครับ
เรามาถึงอีกที่แล้วครับ รีรีสอร์ทนะครับ เราว่าจะมากินข้าวกันที่นี่นะครับวันนี้
เดี๋ยวเราน่าจะฝากท้องที่นี่แหละ
เออวันนี้ก็กินข้าวนี่แหละส่งพี่ออสขี้เกียจเปล่า
เออไม่หรอกไปเถอะมานานแล้ว
นี
จะถึง่แล้ว
มันสั่งไว้เลยไงเผื่อรอสัก
เดี๋ยวเราได้
เดี๋ยวรอนานอีกไง ผมก็ว่าจะมากินอาหารที่นี่นะครับ ก็เลยแอบถ่ายห้องเขาหน่อยนะครับ นี่ห้องก็จะเป็นโซนแบบนี้นะครับ เป็นรูปตัว L นะครับ แล้วก็มีสระตรงกลาง ก็เป็นบาร์แล้วก็ไปเป็นทะเลนะครับ ครับเดี๋ยวเรา สั่งอาหารกันดีกว่า สรุปไม่ได้กินนะครับร้านลีฟ คืออาหารที่นี่คือต้องสั่งล่วงหน้าแบบ นานนะครับถ้าเขาลูกค้าเยอะ มันต้องรอนานนะครับ ก็ถ้าใครอยากกิน อาหารที่ไม่ใช่ของรีสอร์ทตัวเองนะครับก็มาสั่งกันล่วงหน้าก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปสั่ง เขาบอกได้กินประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ เขาก็ลูกค้าเยอะนะครับเราก็เข้าใจ ก็คือบอก ทุกๆคนไว้นะครับว่าถ้าอยากกินก็มาสั่งกันล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ สักสองสามชั่วโมงก็ดีนะครับ โอเคครับเราไปลุยกันต่อนะครับ อันนี้เราเจออีกรีสอร์ทแล้วนะครับ อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นอาหารอิตาลีนะครับแต่เขาก็เหมือนเขาครัวเขาเปิดหกโมงครับ อยู่ติดกับเมื่อกี้เลยนะครับลีฟ รีสอร์ทก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เงียบสงบนะครับเมื่อกี้ร้านลีฟ ลูกค้าเยอะเลย แต่น้ำ สวยนะครับยาวเลย ของเกาะกระดาน ตอนเย็นน้ำนิ่งครับคลื่นนิ่ง
ถึงมะลิแล้ว
ไหนอะเนี่ยเหรอ อ๋ออยู่ติดกันเลยนะครับมะลิ มะลิครัวก็ เงียบเหงามากเลยครับผมก็ไม่รู้ <laughs>
รู้สึกว่าที่นี่ครัวปิดเร็ว
เพื่อนก็ไป โทรเช็คกับเขาเองก็ได้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าไม่เจอใครเลยครับนี่เงียบหรือว่าครัวเขาอยู่ตรงนู้นก็ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวเดินดูกันก่อน นี่นะครับ ช่องของมะลิ เขาว่าเห็นว่าเป็นรีสอร์ท ทำใหม่นะครับอืมก็สวยดี หน้าหาดก็ได้นะครับ ตอนแรกเราก็จะจอง มาพักที่มะลิกันนะครับเพราะว่าเห็นว่ามันทำใหม่ ก็อยากรีวิวกระดานด้วยนะครับเพราะว่าผมดูใน YouTube แล้ว กระดานแทบไม่มีคนรีวิวเลยนะครับผมก็เลยอยาก รีวิวให้ทุกๆคนดูนะครับว่ากระดานมันเป็นยังไงนะครับ รีสอร์ท เดี๋ยวเราลงไปดูจนสุดเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องกลับรีบกลับไปสั่งอาหารที่ที่พักนะครับ เพราะว่ารอนานนะครับอาหารที่นี่ สไตล์ชาวเกาะนะครับชิวๆทำไปเรื่อยๆทีละอย่างสองอย่าง หรืออาจจะด้วยเพราะว่าคนเยอะนะครับเขาก็ จะทำช้านิดนึงรอได้ครับ โอ้ยโซนนี้สวยนะครับนี่ อยู่ใกล้ชิดริมหาดเลยครับ นี่ครับหน้าหาดก็เหมือนกันนะครับ ฝนก็เหมือนจะตกนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งของที่เราอยู่นะครับ ฝั่งเกาะกระดานรีสอร์ทก็เลยละเลยมาเรื่อยๆนะครับ ถัดมาจนมาสุดที่ มะลินะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราผมก็ไปดูก่อนว่าผมจะสั่งอาหารอะไรนะครับ ทันไหม ตอนนี้รู้สึกฝนตกนะครับ เมื่อกี้เหยาะโดนหน้าผมแล้ว ครับไปติดตามนะครับว่าผมจะกินอะไรดีเย็นนี้ โอเคครับผม ยูฮู
ไม่รอดนะคะ คืนนี้ ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวต้องผ่าฝนออกไปกินข้าวกันอีกเนี่ย โอ้โห สองวัน เจอฝน ดีนะว่ากลางวันก็คือมีแดดให้เราหน่อยนึง ยังมีแต้มบุญอยู่ค่ะ กลางวัน อันนี้ก็จะเป็นอาหารเย็นของเรานะ อันนี้ก็คือเป็นปลากระพงสามรส แล้วก็ปลาหมึกทอดกระเทียม อันนี้คือแกงส้มกุ้งผักรวม ดูดิ โอ้โห น่ากินอยู่นะ และ
กินท่ามกลางสายฝนกันเลยวันนี้
ยังไงนะเอมี่
กินท่ามกลางสายฝนเลย
ท่ามกลางสายฝนเนาะ
หน้าร้อนไม่มีอยู่จริงบอกเลย
หน้าร้อนไม่มีอยู่จริงนะครับ โอเคค่ะเดี๋ยวขอทานข้าวก่อน
หน้าฝนน่ะมีจริง
Morning ค่ะ
Morning ครับ วันนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ
ยังไม่อยากกลับอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นกันทุกคน
แล้ววันนี้จะกลับน้ำทะเลแบบ
สวยมากเลยนะครับ
สวยมากเลยแล้วเมื่อเช้าพระอาทิตย์ขึ้นแบบเนาะ
ใช่ วันนี้สวยทุกอย่าง
ไม่อยากกลับแต่ก็ต้องกลับนะคะ
โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
เป็นกำลังใจพวกเรานะครับ ติดตามว่าทริปหน้าเราจะไปไหนกันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ดูวิวสวยอีกที
อ่า